รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สบู่แบนเน็ต C&E ผิวดูดีมีออร่า ยอดขายอันดับ1 5 ปีซ้อน All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกับแก๊งสามซ่ากับเรา3คน
ที่จะเฟ้นหาร้านเด็ดร้านโดนร้านดังทั่วไทย
มานำเสนอแบบยกทั้งร้านมาไว้ที่นี่กับรายการสามซ่าพาแซ่
สามซ่าพาแซ่บ
บ
โอ้โห วันนี้รายการของเรานะคะแจกแบบไม่ธรรมดา
ค่ะ อุ้ยจะธรรมดาได้ยังไงมาทั้งทีวันนี้เราจะแจกสิ่งที่เป็นอาชีพของคุณได้ในอนาคต
เลิศตรงนี้
คุณพี่บุ๋มคะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
วันนี้ยังไงคะ
กะหรี่ปะ
เลิกนานแล้ว
เฮ้ย
เลิกซื้อกะหรี่ร้านที่ไม่อร่อยนานแล้วต้องกินกะหรี่ทอดร้านที่อร่อยเท่านั้น
อ๋อ พูดใจไม่ค่อยดีเลย
สดปะ
สดตลอดหนูอะ ไม่เคยจ่ายเช็คกับแม่ค้าเลยเพราะว่าซื้อไม่กี่บาทแล้วก็จ่ายเงินสดกับแม่ค้า
อ๋อเป็นสิ่งที่ควรทำวันนี้ดีแล้ว
ใช่
ถุงด้วยปะ
ไม่ค่อยใส่ถุง
เฮ้ย
น้องพกตะกร้าไปเอง
อ๋อ
ลดโลกร้อนอะไรเนี่ย
อีนี่ก็
ส่งไปแต่ละดอก
ใจก็ไม่ค่อยดีเลย
อย่าบอกนะวันนี้เป็นร้านกะหรี่ทอดน่ะ
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ
อะไรวะเนี่ย
ฉันชอบจังเลยรายการฉันดูสดสดเพราะกะหรี่ปั๊บของเราทอดสดแล้วก็เป็นสูตรแชมป์ประเทศไทย
เลิศมากๆเลยถ้าอย่างนั้นไปดูบรรยากาศร้านกันก่อนดีกว่านะคะน้องลูกปัดรออยู่แล้วค่ะร้านกะหรี่ปั๊บทอดสดสูตรแชมป์ประเทศไทยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ลูกปัดก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะถ้าพูดถึงของฝากจังหวัดชลบุรีนั้นก็จะเป็นของฝากที่อยู่ตรงนี้นะคะแต่วันนี้ลูกปัดมีของฝากขึ้นชื่อแบบใหม่ของชลบุรีค่ะจะเป็นอะไรนั้นตามลูกปัดมาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไปดูข้างในกันค่ะ และข้างๆปัดก็คือคุณปราโมทเจ้าของโรงงานค่ะสวัสดีค่ะคุณปราโม
สวัสดีครับ
ทนะคะ วันนี้ลูกปัดจะขอชมโรงงานกะหรี่ปั๊บทอดสดของคุณปราโมทได้ไหมคะ
ครับเชิญ
ไปกันเลยค่ะ
กะหรี่ปั๊บทอดสดสูตรแชมป์ประเทศไทย เริ่มต้นจากคุณปราโมทวิศวกรที่มีสูตรกะหรี่ปั๊บที่แสนอร่อยระดับประเทศ จึงได้ใช้ความรู้ความสามารถทางด้านวิศวกร สร้างโรงงานทำกะหรี่ปั๊บที่มีกำลังการผลิตมากกว่าคนทำถึง 100 เท่า โดยใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการนวดแป้งที่มีการนวดถึง 3 step หรือจะเป็นเครื่องผสมไส้ที่ไม่ว่าจะทำออกมากี่ครั้ง รสชาติก็ไม่มีผิดเพี้ยน เพราะคุณปราโมทคำนวณสูตรมาแล้วแบบเป๊ะๆและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ คือลายก้นหอยของกะหรี่ปั๊บที่คุณปราโมทกล้าการันตีด้วยตัวเองว่า โรงงานที่อื่นไม่สามารถทำได้ง่าย ๆ แน่นอน เห็นการใช้เครื่องจักรทำแบบนี้ รสชาตินี่ขอบอกเลยว่า อร่อยสุดๆอีกด้วย แหมทำก็ไวกว่าคนทำถึง 100 เท่า แถมรสชาติก็แสนอร่อย ไม่แปลกเลยค่ะ ที่จะเป็นกะหรี่ปั๊บทอดสดสูตรแชมป์ประเทศไทย
แป้งกรอบไส้เข้มข้นแซ่บมากเลยค่ะ งั้นปัดจะขอยกทั้งหมดนี้นะคะ ไปให้แก๊งสามซ่าที่สตูนะคะ
แทนเพ
มาแล้ว
แล้ว
มาแล้วค่ะกับ
ค่ะ
กะหรี่ปั๊บทอดสด สูตรแชมป์ประเทศไทย และคนที่ยืนข้างๆดิฉันนะคะ คุณปราโม
สวัสดีค่ะ
ทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
โอ
เราต้องต้อนั
้
บ
รับอย่างยิ่งใหญ่
ย
ใช
อลังการ
โรง่งานเขาก็ยิ่งใหญ่จริงอ่ะ
อ่ะถูกใหญ่โตมโหฬารมากเลยเนาะ
จ้า
พูดคุยกันที่มาที่ไปย้อนอดีตสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
อยากจะถามก่อนที่มาทำโรงงานทำกะหรี่ปั๊บเนี่ยแต่ก่อนทำอะไรมาก่อนคะ
อืม
เอาปัจจุบันดีกว่าครับ
อืม
<laughs> ปัจจุบันก็เป็นวิศวกรโยธา แล้วก็
น่ะ
คือทำหลายอย่าง
ทำ บริษัทรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็บริษัทเครื่องจักรกลหนักให้เช่า
ค่ะ ค่ะ
มีรีสอร์ทมีฟาร์มเกษตรทำหลาย
อ๋อ โอ้ย
อุ้ยตายแล้ว
อย่างครับ
เดี๋ยวประเด็นคือทำหลายอย่างขนาด
เกลียดมาก
อ๋อ
นี้ทำไมอยู่ดีถึงอยากเพิ่มอีกหนึ่งธุรกิจเป็นโรงงานกะหรี่ปั๊บอะพี่
อืม
เดิมทีเนี่ย คุณนกนะฮะแฟนเขาเคยทำขายอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็มัวแต่ดูธุรกิจเรื่องอื่น ไม่เคย
อืม
ค่ะ
ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องอาหาร
ค่ะ
วันหนึ่งมีเวลาเรื่องโควิดเรา
ค่ะ
อืม
ก็มานั่งคิดว่าเราจะทำยังไงให้คนที่ตกงานเนี้ยมีอาชีพต่อยอดกันได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นไอเดียนะฮะเป็นกะหรี่ปั๊บตัวดิบ
อืม
ส่งให้คนขายสามารถนำไปทอด
ค่ะ
แล้วก็เก็บไว้ได้นานๆในตู้เย็นใช่จะ
ค่ะ ก็คือด้านหน้านี้
แบบนี้
เป็นตัวดิบครับ
อืม
พี่ขาแต่การทำโรงงานสักโรงงานหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทำตั้งแต่แรกเนี่ยเจอปัญหาไหมคะพี่ปราโมท
จ้ะ
อืม
กะหรี่ปั๊บเนี่ยถ้าคนเคยทำจะรู้ว่ามันเป็น
ค่ะ
handmade
จ้ะ
อืม
เป็นขนมที่ต้องทำมือทั้งหมด สิ่งที่ยากที่สุดก็คือเขาเรียกว่าลายก้น
จับ
ลายก้นหอย
หอย แล้วก็ขอบกะหรี่ปั๊บ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะกว่าจะมีความชำนาญ
อืม อืม
ยากมากฮะก็นั่งคิดเพ้อเจ้อไปเรื่อย
ค่ะ
ประดิษฐ์ เครื่องจักรนู้นนี่นั่นให้มา support
อืม อืม
ในเชิงปริมาณ
อ๋อ
นั่นหมายถึงว่าพี่เป็นคนคิดค้นเครื่องจักรเองเพื่อมาทำกะหรี่ปั๊บเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับใช่
โอ้ เครื่องหนึ่ง
ไม่ธรรมดา
แพงไหม
ก็รวมๆกันหมดก็7 หลักครับ
มีหลายเครื่องแต่รวมที่คิดออกมา
รวมหลายเครื่องใน 7 หลัก
ครับ
แล้วทั้งหมด 7
อ๋
เพราะ
หลัก
อ
ว่าสูตรเนี่ยมันต้องมีหลายอย่างไง
มูลค่า
การใช้เครื่องกับคนทำมันแตกต่างกันไหมคะพี่ประโมทคะ
อืม อืม
ค่ะ
หนึ่งคือเรื่องความสะอาดครับไม่ต้องเอามือมานั่งคอยคลิป
ค่ะ
อ่
อ่
นะฮะแล้ว
า
า
ก็เอกลักษณ์การทำกะหรี่ปั๊บเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีฝีมือจริงๆถึงจะคลิปออกมาแล้วสวย
ค่ะ อืม แล้วมุมต้องเท่ากัน
อ่ะจริง
ใช
นะไม่อย่างนั้นมันจะไปห่นาอยู่ที่มุมที่มุม
ถ้าไม่งั้นก็จะออกมาหน้าตาเหมือนอะไรบอกไม่ถูก
แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการทอดนะคะก็จะมีผลกับตัวแป้งอีกต่างหากทั้งหมดมีกี่ไส้คะที่ทำ
ค่ะ
อืม
ของเราทำไส้เดียวครับ
เฮ้ย
ไส้ไก่
คือคุณต้องมั่นใจมากเลยว่าไส้ของคุณมันอร่อยขนาดนี้คือทำไส้เดียวไม่ทำไส้อื่นเลย
เออเออ เก็บ โอ้โห
ฮะขอหน่อย
ตัก อ่า
ขอชิ้นหนึ่งค่ะ
ตัก
ตักให้ตักให้
แล้วก็ใช้
โอเค
เพราะไส้เดียวเนี่ยแสดงว่าไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
ทำไมถึงทำแต่ไส้ไก่คุณพี่
อ๋อ นั่นน่ะสิ
มันเป็นไส้ที่ยากที่สุดครับแล้วก็หากินอร่อยยากมาก
เฮ้ย
นะครับผมก็มั่นใจในรสชาติแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมหลายคน
แม่คะ
ฮะ
น่าจะต้องเคี้ยวด้วยแต่จะบอกว่า
นี่อร่อย
รสชาติเข้มข้นมากแม่
อืม
ปกตินะบอกตรงๆเป็นคนไม่ชอบกินกะหรี่ปั๊บ
อืม
เพราะเคยกินแล้วมันไม่อร่อยอ่ะแล้วมัน
เหมือนกัน
อืม
แบบมันแห้งคอมันไม่รสชาติมันไม่กลมกล่อมแต่อันเนี้ยอร่อยอ่ะ
อืม หวานชุ่มคออัดแน่นเต็มเต็ม
หอม มาก นะแล้วก็ที่สำคัญดูเครื่องแล้วกลิ่นพอเคี้ยวปุ๊บคือขึ้นจมูกอ่ะ
อร่อยจังเลยพี่ประโมท
สูตรเป็นยังไงบ้างคะ
ข้างในนะฮะก็คือจะมีทั้งเนื้อไก่
ค่ะ
นะฮะมันฝรั่งแครอทหอมหัวใหญ่ครับแล้วก็เป็นเครื่องเทศแต่
ค่ะแครอทอืม อืม
top secret ก็คือ
คือ
สามารถ เก็บไว้ได้3 วันโดยไม่พึ่งพาสารกันบูดสารบอแรก
อืม
สมมุติผมเอามาอย่างเงี้ยอยู่ได้กี่วัน
ครับ 3 วันไม่แช่ตู้ครับ
โอ้
แต่ถ้าทอดแล้วก็รีบกินหน่อย
อืม
รีบกินฮะเป็นสูตรแป้งสดแต่ตัวนี้เก็บได้ถึง3 เดือนรับไปปุ๊บเอาเข้าช่องแข็งเลย
อืม เข้าฟรีซเลย
อ๋อเข้า
แล้วเรา
อืม
ฟรีซเลย
ก็ สำหรับคนที่ต้องการเป็นแม่ค้าขาย
ค่ะ
ค่ะ
ในแถวบ้านแถว
อืม
ออนไลน์ในเพจใน Facebook
อ๋อ
ใช้การทอดด้วย
หม้อ
หม้อ
หม้อทอด
นี้
ไฟฟ้าฮะ
แบบนี้แปลว่ามีแฟรนไชส์ใช่ไหมพี่
มีครับ เอาเริ่มต้นเลยดีกว่าราคาเริ่มต้นก็คือเป็นราคาปันสุกเลย
ค่ะ ค่ะ
อุ๊ยราคาปันสุกน่ารัก
นะฮะทุกคนเข้าถึงได้เลยก็คือ 2,790 บาทก็คือได้ตัวกะหรี่ปั๊บเนี่ยจำนวนทั้งหมด200ตัวเป็นตัวดิบนะฮะ
ค่ะ โห ค่ะ
ได้หม้อทอดไฟฟ้า1ใบ
แบบนี้เลยนะพี่
นะครับแบบนี้เลยฮะแล้วก็
อ๋อ
จัดส่งให้รวมในราคานี้แล้ว
2,790
2,790 บาท
2,790ได้หม้อกับคุ้มเลย
มีอบรมออนไลน์ด้วยครับคุณนกจะเป็นคนโทรไป FaceTime ไป
ค่ะ ไปสอน
พี่นกผู้จัดการผมมาเหรอ
สอน
พี่นกไม่ใช่
ไม่ใช่
เจ้าของสูตรฮะ
แฟน
พี่นก
เจ้าของสูตร
เขา
ภรรยาเขาภรรยาเขาโถอืม
ครับ
นะและเมื่อคุณได้ยินแบบนี้
ค่ะ
ใครสนใจที่จะได้รับแฟรนไชส์ยกมือขึ้น ยกมือกันหมดเลยทั้งสตูเลยดังนั้นวันนี้เรามีสองรูปแบบ
ค่ะ อือหือ
อันหนึ่ง เรามีแจก
อุ้ย
ลืมถามเจ้าของ
แจกไหมคะ
ขอนะ
ได้ครับเดี๋ยวแจก
เย้ แล้วพี่ปราโมทจะแจกอันเดียวจะน้อยไปคนอยากได้เยอะ
เราสามคนนะเราสามแซ่บอะ ได้กี่รางวัล
แจก3รางวัลครับ
แจกแฟรนไชส์3รางวัลด้วยการเพียงต้องตอบคำถามในรายการเราให้ถูกเท่านั้นเองเดี๋ยวเราจะเลือกมานะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะแต่สำหรับคำถามอยู่ในช่วงนี้แหละแต่ยังไม่ถามตอนนี้จะถามตอนไหนอันนี้คุณต้องติดตามชมจนท้ายรายการจ้ะ
ค่ะ ถูกต้อง
วันนี้พิเศษมากๆเลยขอบคุณพี่ปราโมทมากๆเลยนะคะพี่ขา
ขอบพระคุณค่
แต่เดี๋ยวก่อนั
ขอบพระคุณคร บ
ะ
ถามก่อนอย่าเพิ่งตัดไป
จ้ะ
ถ้าหนูจะซื้อแฟรนไชส์บอกฉันไม่ชงไม่ชิงรางวัลหรอกเพราะฉันรู้ว่าอนาคตจะต้องมี
ใช่
ฉันจะซื้อ
กับคุณอย่างแน่นอนติดต่อได้ที่ไหน
เป็นเพจของโรงงานนะ
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อว่า
ครับ กะหรี่ปั๊บไส้ไก่สูตรแชมป์ประเทศไทย
อย่างนี้เลยนะคะ
หรือเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
086 113 1755 ครับ
086
113
113
113
755 อ่ะ
1755 ครับ
นี่
นะ
1755 การ
ตามเบอร์
เงินเพียง
แบ่งจาก
2,000 นิดๆเท่านั้นเองคุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ถ้าเกิดวันนี้คนโทรไปแบบเป็นพันกว่าสายพี่รับไหวนะ
ใช่
ไหวครับ
นี่ มาทำอาชีพร่วมกันนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
อีกครั้งนะคะพี่ปราโมทค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ
ะ
นี่นึกถึง
และได้ นี่ยังไง
คือมีกะหรี่ปั๊บอร่อยๆแบบนี้นะถ้าตอนเช้าๆเราตื่นมานะได้กินกาแฟอร่อยๆกับกะหรี่ปั๊บแบบนี้ดีเลยเนาะ
ดีแต่ว่าการทานกาแฟเดี๋ยวนี้ยังไงคุณก็ต้องเลือกเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีประสบการณ์ของคุณพ่อคนหนึ่งที่หาเช้ากินค่ำแล้วทานกาแฟโดยที่ไม่เลือก
อะ อ้าว
เดี๋ยวเรามาดูว่าชีวิตเขาจะเป็นยังไงสักครู่เดียวกับสามซ่าพาแซ่บค่ะ